ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ สิบแปด นะครับ กันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาสักประมาณ สิบโมงสิบสองนาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ครับ คันนี้นะฮะ อี เก้าสิบ นะครับ เป็น EP สาม นะครับ นะครับ จาก EP หนึ่ง EP สอง นะครับ นะรถสไลด์มาจากเขาพระงามนะครับ เป็นข้าราชการนะครับ ก็รายการที่มานะครับ อาการสตาร์ทไม่ติดครับนะก็ EP หนึ่ง EP สอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถติดเรียบร้อยแล้ววิ่ง test เรียบร้อยนะครับนะก็อาการนะครับ หัวฉีดนะครับจ่ายไม่เสถียรนะครับนะจึงทำการ reset ระบบใหม่นะครับ แล้วตรวจสอบหัวฉีดนะรถกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พร้อมวิ่งนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเกิดจากรีเลย์หรือฟิวส์นะครับ เหมือนที่ EP หนึ่งนะฮะผมบอกนะฮะว่าลูกค้าได้ไปทำการโทรเช็คนะครับ จากศูนย์แห่งหนึ่งนะครับ แจ้งว่าเป็นรีเลย์หรือฟิวส์นะครับ จากการตรวจสอบว่ารีเลย์ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ฟิวส์ก็ดีนะฮะไม่ขาดในระบบนะก็รถคันนี้เกือบ สามแสนกิโลแล้วครับ สภาพภายนอกดูเดิมมากนะครับล้อต่างๆ สีนะฮะดูดีครับ แต่กิโลเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือ สามแสนกว่ากิโล ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสำหรับ บี เอ็ม นะครับ แต่ก็เป็นรอบที่ค่อนข้างต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไร ตัวสำคัญบางชิ้นนะครับ เพื่อรถจะได้ไปต่อนะครับ หรือใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ยังหมดปัญหานะครับ ก็เกี่ยวกับพวกระบบไฟนะครับ เพราะ สามแสนกิโลมันเยอะนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นะช่วงล่างอะไรเข้าไปได้อยู่แล้วครับ หรือเกียร์นะฮะที่มีความคงทนแข็งแรงนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าด้านในของเครื่องยนต์เนี่ยโซ่ต่างๆนะโซ่ timing ชุด timing ต่างๆเนี่ยใกล้หมดอายุหรือยังนะโซ่ยืดหรือยังครับเฟืองสเตอร์เริ่มสึกหรือยังนะครับ หรือเฟืองแคมครับเริ่มสึกหรือยังนะครับ แต่เสียงเครื่องก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับนะฮะก็ต่อกันเลยครับ EP สาม นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าจอดรถไว้ที่อู่หลายวันหน่อยนะครับ ก็เลยให้เราทำการดูแลต่อนะครับ เนื่องด้วยมีน้ำมันเครื่องนะฮะหรือน้ำมันหยดที่พื้นบ้านนะครับนะตำแหน่งหน้าทางด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็หลังรถนะครับ เราจึงทำการตรวจสอบนะครับนะเช้านี้เลยครับนะยกรถขึ้นนะครับนะก่อนอื่นนะครับ เรามาดูแผงใต้กันก่อนครับสองชิ้นครับนะจากหลักฐานที่ท่านเห็นนะครับนะตามกล้องเลยครับ อันนี้เป็นแผงหน้านะครับนะครับ ใต้เครื่องฮะชิ้นนู้นใต้เกียร์นะครับนะใต้อ่างเกียร์ท่านจะเห็นได้ว่าน้ำมันเนี่ยเครื่องเนี่ยไม่ไม่ใช่ซึมนะครับนะถ้าอาการมีน้ำมันรั่วนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับง่ายๆเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ ถ้าซึมน้อยนะครับ จะเป็นแบบฝั่งนี้ครับ เห็นไหมฮะมันซึมลงมาแล้วมันโดนขี้ฝุ่นเนี่ย ปลิวติดนะฮะมันก็จะออก ค้ำๆแบบนี้ครับ นะเห็นไหมฮะ ก็พอดีมีเสียงมาครับเดี๋ยวผมถ่ายดูนิดนึง เดี๋ยวขอขั้นจังหวะนิดนึงฝนตกครับ ตกอีกแล้วนะครับ นะลพบุรีนะแต่เช้าครับ นี่ครับฝนลงแล้วครับ นะครับกำลังลงเลยครับที่พื้นนะเนี่ย นะก็ ตกทุกวันนะครับที่นี่นะ เริ่มปล่อยมาแล้วเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมถ่ายฟ้าให้ดูครับ นะพื้นเริ่มเปียกแล้วครับ โอเคนะครับกลับมาที่เดิมก่อน ผมนึกว่าเสียงอะไรนะฮะดูด้านหลังครับนะฮะ นะฝนปล่อยลงมาแล้วฮะ ก็ตกทุกวันนะครับลพบุรีเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะ หน้าฝนหน้านี้ค่อนข้างตกเยอะนะครับเนี่ยฮะ พื้นรถเริ่มเปียกแล้วครับ นะครับ โอเคครับกลับกันไปที่เดิมนะครับนะเป็น อี เก้าสิบ นะครับ สามสองศูนย์ ดี นะครับรหัสเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ กลับมาที่แผงเดิมนะ จากที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ครับนะผมก็จะรวบรัดนิดนึงนะฮะกระชับนิดนึง ถ้าซึมนะครับ นะ เมื่อมันหยดมาไม่เยอะนะครับขี้ดินที่มันปลิวเข้าไปมันก็จะผสมกันแบบนี้ครับนะเป็นลักษณะแบบนี้ครับค้ำๆนะเหมือนสีแห้งๆครับเหมือนขี้ฝุ่นแห้งๆครับแต่ก็ยังมีลายดำติดอยู่นะครับ นะแต่ถ้ารั่วเยอะนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมมีน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลเปียกตลอดนะเดี๋ยวผมจะลองจะเอียงเอียงถาดตัวนี้ให้ดูนะครับยก เนี่ยนะฮะ ผมจะยกฝั่งนี้ขึ้นนะครับ นะ ให้ มันเอนลงฝั่งนี้นะครับนะก็โดยใช้หลักโมเมนตัมเหมือนเดิมครับนะ ด้วยน้ำหนักของน้ำมันเครื่องนะครับที่สูงจะไหลลงที่ต่ำนะครับท่านดูร่องนี้ไว้นะครับ นะถ้ามันเปียกเยอะมันก็ต้องไหลครับ เห็นไหมวิธีการดูฮะแบบนี้นะครับ นะก็หลักโมเมนตัมแหละครับ นะตามสูตรคณิตใช่ไหมฮะ นะก็ นะก็ชัดเจนนะครับสรุปว่าน้ำมันเครื่องนะครับ นะมีการไหลต่อเนื่องนะครับ ไหลตลอดในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะ สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ชัดเจนมากนะเพราะมี อ่า สีของน้ำมันเครื่องนะครับแล้วตัวเนื้อน้ำมันเครื่องที่ไหลแสดงให้เราเห็นว่าแน่นอนครับไหลตลอดนะลูกค้าก็คง อ่า มีกังวลนะครับเรื่องนี้เพราะหยดลงพื้นก็น่าจะหยดลงช่องนี้ครับ นะเป็นฝาเปิดได้ครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่ใต้ใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับจุดนี้ครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหลุมนี้มันก็จะขังอยู่ในนี้ครับ เมื่อไหร่ที่มันล้นหลุมนี้เมื่อไหร่มันก็จะไหลลงที่ต่ำอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นแน่นอนครับนะฮะชิ้นนี้ครับ แล้วก็ปลิวไปชิ้นหลังครับคราบดำก็ไปต่อ หลังหัวหมูเกียร์ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนใต้อ่างเกียร์นะครับแห้งเห็นไหมฮะ แสดงว่าน้ำมันเกียร์ไม่หยดครับ นะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวรถกันครับผม นะท่านไหนที่ใช้ บี เอ็ม ครับหรือ Benz นะฮะ เวลาท่านไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับ ก็เมื่อเขายกรถแล้วให้ช่างลองทำการเปิดถาด นะถาดล่างออกมานะครับหรือแผ่นพลาสติกตัวนี้ครับสองชิ้นนะฮะสามชิ้นบางคันก็สามชิ้นนะครับให้ลองเปิดดู นะครับเสียค่าแรงให้เขานิดนึงครับนะให้เขาเปิดดูหน่อยว่ารถเราเนี่ย มีน้ำมันไหลเยิ้มไหมครับหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบน้ำมันรั่ว leak ไหมครับ นะเราจะได้มีการเตรียมตัวนะครับแล้วก็รู้ข้อมูลในเบื้องต้นไว้นะฮะก็จะดีนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะน้ำมันหยดมาค้างไว้ที่คานเลยไหมฮะ เปียกครับ นะแล้วก็ลงมาถึงไดสตาร์ทครับเนี่ยข้างล่างจะเป็นไดสตาร์ทแบบนี้ครับ นะคราบดำๆที่ท่านเห็นก็คือคราบน้ำมันเครื่องครับ นะไหลมาจากด้านบนเนี่ยครับ นะฮะด้านหน้านี่ฮะ นะแต่สีนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้แหลกรั่วนะครับท่านจะเห็นได้ว่ามันไม่ดำนะเป็นสีแดงเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมภาพให้ดูนะครับ อันนี้คือหลอดแหลกนะฮะพวงมาลัย power นะครับ steering นะ เห็นไหมมันเป็นสีแดงๆอันนี้น้ำมัน power รั่วนะครับ นะครับส่วนคราบดำๆค้ำๆหน้านี่จะเป็นน้ำมันเครื่องนะทีนี้เรามาดูครับจากด้านบนนะครับ นะฝั่งเทอร์โบนะ ท่านจะเห็นว่ามีฝาปิดอยู่ข้างคู่เล่หน้าครับ เป็นวงกลมๆเห็นไหมฮะ นะที่ท่านมองเห็นนะครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกฝาปิดเพลา balance นะครับเป็นพลาสติกนะฮะเดี๋ยวผมชี้ดูครับ อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้นะกลมๆตัวนี้ครับ นะเห็นไหมฮะ จะเป็นฝาปิดเพลา balance มีอยู่สองข้างนะครับซ้ายขวา นะครับฝั่งนี้คือฝั่งเทอร์โบนะฮะ turbocharger นะครับนี่ครับ ตัวเทอร์โบอยู่นี่ครับ นะ ตัวด้านซ้ายรถจะอยู่ฝั่ง คอมแมนะครับก็คืออีกตัวครับนะที่ไฟฉายไปข้างในฮะ เห็นเป็นแค่ครึ่งวงกลมนั่นแหละครับ นะไหลมาจากตัวนี้นะครับนะ แล้วเครื่องนะครับจะมีการลาดลงนะฮะหมายความว่าแนวของเครื่องยนต์ครับ นะระนาบระนาบของเครื่องยนต์นะ ระนาบแบบนี้ครับ หัวเครื่องก็อยู่สูงแบบนี้หางเครื่องก็อยู่จุดอยู่ต่ำ นะต่ำแบบนี้นะฮะเมื่อมันรั่วออกจากหัวเครื่อง นะมันก็เข้าหลักสูตรเดิมนะครับที่ผมบอกนะแรงโน้มถ่วงนะครับหรือหลักโมเมนตัม นะที่สูงก็ไหลลงที่ต่ำมันก็ไหลเรื่อยไปเรื่อยๆครับ นะ บวกกับแรงลมนะครับที่มาปะทะอะไรก็แล้วแต่นะครับผลักดันให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไหลลงมาท้ายเครื่อง ก็คือมาย้อยช่วงนี้ครับช่วงไดสตาร์ท นะมาอยู่ในกลุ่มโซนนี้ครับนะ ทำให้รู้สึกว่าเปียกไปหมดนะครับเพราะด้านบนก็จะเป็นซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับต้องวิเคราะห์ให้ดีนะว่าซีลข้อเหวี่ยงหรือ ฝา balance หน้านะครับในชุดนี้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับ ก็มีปิวนะปลาปลายนะครับนะคือรั่วน้อยนั่นเองครับเห็นไหม คราบอ่างจะดำๆครับ นะตัวขาวๆก็คือไม่เปียกครับ นะสีอลูมิเนียมครับถ้าเป็นคราบดำๆแสดงว่าน้ำมันเครื่องปลิวมาติด นะครับ ก็เกิดจากตัวนี้แหละฮะ นะครับ ก็ ฝาปิดเพลา balance หน้านะครับหนึ่งคู่ครับเจอตัวการนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับนี่ฮะ ท่อแป๊บครับ นะที่วิ่งเข้าไปในตัว rack นะฮะนะท่อ High Pressure นะ ซึ่งออกมาจากตัวปั่น power นะครับวิ่งเข้ามาที่กระปุกพวงมาลัยนะครับ หรือตัว rack นะครับ ท่านจะเห็นว่ามีสีแดงๆหยดอยู่ตรง ข้างท่อครับเห็นไหมย้อยลงมาครับ นั่นแสดงว่าน้ำมัน power รั่วครับ นะครับจุดที่สองครับนะฮะสองจุด โอเคนะครับ อยู่ด้านขวาของรถนะครับตำแหน่งนี้นะ นะเชื่อมต่อกับแกนพวงมาลัยครับ นะก็คือชุด rack นั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้เราตามไปดูหลังรถกันนะลูกค้าแจ้งว่าแถวกลางรถด้านท้ายมีน้ำมันรั่ว นะครับที่พื้นบ้านนะเราก็ดูกันไปเลยครับ นะฝั่งหม้อพักคือฝั่งซ้ายของรถนะครับนะ อันนี้คือล้อหลังซ้ายของรถ นะเลื่อนกล้องมาเรื่อยครับอันนี้คือล้อหลังขวาของรถ นะครับอันนี้คือกันชนนะ ด้านหลังนะทีนี้เรามองตรงไปตามลูกค้าบอกก็ประมาณกลางรถด้านท้ายก็ตรงจุดพอดีนะครับ นะลูกค้าก็แจ้งว่าประมาณกลางรถด้านท้ายนี่ฮะ ก็เจอว่าน้ำมันเฟืองท้ายซึมนะครับนะแต่ไม่ถึงกระหยด เนี่ยครับนะ ให้ท่านดูครับ นะยังไม่หยดย้อยลงมาครับ นะครับแต่ฝั่งซ้ายของเฟืองท้ายครับนะฮะแห้งครับนี่ฮะ นี่ครับนะ จุดที่ไหลนะฮะที่ชอบไหลก็คือจุดตรงนี้ครับจะมีซีลเพลาข้างอยู่ไหล นะอันนี้ซ้ายของรถ นะท่านดูนะ ยังไงก็ซูมมานิดนะฮะภาพไม่ค่อยชัดครับ นี่ฮะไหลตรงนี้นะชอบไหล เรามาดูด้านขวาของรถครับเริ่มเปียก และมีสีคล้ำขึ้นครับนี่ฮะ นะ แสดงว่ามันซึมมานานแล้วครับมันซึมมาเรื่อยๆ นะทำให้ขี้ฝุ่นนะครับ อ่าที่ปลิวมาใต้ถนนหรืออะไรก็แล้วแต่ขณะที่รถวิ่งเนี่ยครับมันมาติด มันมาติดเนื้อน้ำมันเฟืองท้ายนะทำให้น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยแห้งครับ นะคือมันเปียกแบบ อ่าค่อยๆย้อยฮะค่อยๆย้อยพอมาผสมกับขี้โคลนขี้ฝุ่น มันก็จะกลายว่าเหมือนมันแห้งครับแบบที่ท่านเห็นเนี่ยครับ นะแต่จริงๆมันเริ่มซึมแล้วครับช่องนี้ นะไม่ใช่รั่วโจกนะครับไม่ใช่หยดติ๊กติ๊กติ๊กนะ คือเริ่มซึมครับเวลาวิ่งทางไกลมาแล้วมาจอด นะอาจจะหยดสักหยดหนึ่งสองหยดแล้วลูกค้าก็เห็นว่าพื้นบ้านเนี่ยเปิดหรือที่จอดรถนะครับประจำเปิดจึงแจ้งให้เราทราบนะเดี๋ยวเราแจ้งลูกค้านะครับ ซีลเฟืองท้ายสองตัวนี้ครับ นะว่าจะเบิกคู่หรือเบิกเฟืองไดหมูหน้าไปด้วย นะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะแบบไหนนะครับ นะเพราะว่าตัวหนึ่งก็ถ้าของแท้ห้างก็หลายตังค์นะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ นะแต่ตัวนี้ยังไม่รั่วครับจะเป็นการทำงานซ้ำซ้อนหรือเปล่า นะแต่ที่ผมเคยเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนสามตัวไปเลยครับแท้ห้างนะชุดนี้ครับ เฟืองไดหมูครับ อันนี้ด้าน เพลาขวาครับ อันนี้ด้านเพลาซ้ายครับ โอเคนะครับเป็นคลิปกระชับนิดนึงนะหวังว่า ท่านคง มีความเข้าใจนะครับในการนำเสนอของผมแล้วอธิบายรายละเอียดส่วนด้านซ้ายของรถนะครับข้างประตูคนนั่งนะหน้าซ้ายตำแหน่งนะครับก็จะมีกองน้ำมันดีเซล นะ ที่ติดอยู่นะครับอันนี้ไม่ลงวันที่ไว้นะเราเลยไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่ นะแต่รู้ว่าการ ยึดตำแหน่งของช่างคนที่แล้วทำ ไม่ตรงตำแหน่งเห็นไหมมันจะมียางขั้นอยู่ นะมันจะมีปลอกเหล็กรัดอยู่นะปลอกเหล็กต้องอยู่กลางยางพอดีครับ อันนี้มันปิ่มมาข้างหนึ่งเนี้ย นะก็คือประกอบไม่สมบูรณ์แหละครับสั้นๆนะ อาจจะรีบอาจจะอะไรแล้วแต่นะเราก็ไม่ได้ไปพูดโจมตีอะไรแต่ขอให้ท่านรู้ว่า เอฟ ซี รู้นะฮะแล้วก็ผู้ใช้รถรู้หรือเจ้าของรถดูตามไปด้วย ดูว่าอู่ที่ท่านเข้าอู่ที่แล้วนะหรือล่าสุดนะการเปลี่ยนกรองดีเซลอ่ะ ไม่ตรงตามตำแหน่ง นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่อาจทราบได้ นะแต่ก็แค่ขยับยางตัวนี้ครับ แล้วก็คลายน็อตตัวเบอร์สิบสามตัวนี้ครับแล้วก็ขยับให้ตรงครับ ก็งานง่ายๆแค่นี้นะ ยังได้แค่นี้นะ ถ้าทำงานยากก็น่าคิดเหมือนกันนะครับนะ ถ้าเจออู่หรือช่างลักษณะแบบนี้นะครับ นะก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่แหละครับมันจะเป็นตัวชี้วัดนะว่า ความที่มีคุณภาพของตัวช่างกับตัวอู่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนบอกเอ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆช่างไม่เคยทำผิดพลาดเลยหรือไง ก็อยากจะตอบว่าถ้างานไม่รีบ หรือเร่งด่วนจนสุดขีด หรือลูกค้ามากดดันอยู่ข้างหลัง หรืออะไรต่างๆสภาวะส่วนมากแล้วงานประเภทนี้ เราจะไม่พลาดนะครับมันต้องจบครับก็แค่ถอดใส่ กองนะแล้วยึดตำแหน่ง มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยประสบการณ์สามสิบปีมาเรียนรู้นะครับ ประสบการณ์เพียงแค่สองนาทีก็สามารถรู้ได้เลยว่า ต้องยึดเข้าตำแหน่งนะความเหมาะสม นะดูความเหมาะสมเป็นหลักถึงแม้ไม่เคยทำมาก่อนเลยให้เป็นลูกค้าไปนอนทำใต้ท้องรถลูกค้าก็คงทำได้ดีกว่านี้ นะเป็นบางคนนะที่เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะใส่ได้เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ นะผมพูดไม่ได้ดิสเครดิตใครนะก็ชี้ให้เห็นว่าการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อย การซ่อมรถยุโรปต้องมีห้วงเวลาครับนะย้ำเหมือนเดิมท่านไหนที่เข้าอู่แล้ว เช้าเข้ายกเกียร์พรุ่งนี้รถเสร็จเช้าเข้ายกเครื่อง อีกสองวันเครื่องเสร็จอันนี้น่ากลัวครับ ถึงแม้เจ้าของอู่จะมีรถสไลด์นะวิ่งไปรับไปส่ง แล้วด่วนแล้วลูกน้องเนี่ยมีความไวแล้วเก่งเป็นช่างเทวดานะครับ นะ แล้วก็เจ้าของอู่เนี่ยเดินจกกระเป๋าแต่งตัวหล่อนะครับเกี่ยวรถไปซ่อมอย่างเดียวผมย้ำอยู่ที่เดิมนะค่อนข้างน่ากลัวนะผมยังย้ำอยู่ นะมีให้เห็นอยู่เยอะเลยครับ นะใน Facebook ครับนะลองเข้าไปดูนะเพราะฉะนั้นช่างทุกคนนะ มันจะเก่งเหนือ ระบบหรือเหนือขั้นตอนการในนั้นไม่ได้นะครับ นะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถทำสำเร็จหมายความว่ารถเข้ามาในเมื่อเรายกเครื่องหรือยกเกียร์เนี่ยมันเป็นงานที่ละเอียด ต้องวิเคราะห์ พิเคราะห์พิจารณาล้างทำความสะอาดให้ที่ ให้ส่วนท่วนทีนะฮะแล้วจึง ทำการประกอบสวมเกียร์ลอง test เพราะฉะนั้นในในเวลาที่ผมพูดเนี่ยมันวันสองวันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะเพราะฉะนั้นมันมีแต่ระบบโกยเอาเงินเข้าอู่ครับ นะแล้วก็ดูว่าทำเร็วทำเก่ง นะเจ้าของรถบอกเฮ้ยได้ใช้รถเลยเว้ย มันก็ไม่แพงสักเท่าไหร่เลยเว้ยแต่มันเร็วเว้ยชอบใจตรงนี้ นะก็เลยวิ่งเข้าไปชนนะครับเต็มอู่เหมือนกับที่เราเห็นนะโอเคนะครับก็ให้สะกิดใจนิดนึงนะผมก็ไม่อยากพูดกระทบมากนะ เดี๋ยวจะไปดิสเครดิตคนอื่นเขาแต่อยากให้รู้ขั้นตอนการซ่อมรถยุโรปโดยสมบูรณ์นะครับโดยสมบูรณ์ ดูศูนย์ใหญ่เป็นตัวหลักก็ได้ครับ นะไม่ต้องดูฟังผมหรือไปดูคลิปต่างๆแล้วประมวลภาพแล้วไม่เห็นภาพให้ดูหลักเกณฑ์ที่ศูนย์ใหญ่เขาทำ เพราะฉะนั้นการ ทำงานตามขั้นตอนของศูนย์ย่อมเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องครับ เพราะว่าเขาได้รับความรู้มาจากโรงงานผู้ผลิตหรือ factory นะหรือเจ้าของแบรนด์นั่นเองนะครับเขาจะถ่ายทอดวิธีการ maintenance มาแล้วระยะเวลาในการซ่อมแล้วขั้นตอน แล้วเทคนิคเชิงลึกแล้วเครื่องมือที่มีเฉพาะทางเพื่อมาซ่อมรถยุโรปในเมืองไทยนะเอาแค่ตรงนี้ก็พอครับเอามาเทียบเทียบวัดกับอู่ด้านนอกที่ผมพูดถึงนี่นะ ยังไม่เอ่ยชื่อว่าอู่ไหนนะลองเข้าไปดูใน Facebook ครับไวมากไม่ใช่ว่าดีครับ ช้ามากก็ไม่ไม่ไหวนะฮะน่าเกลียดไปเพราะฉะนั้นการซ่อมต้องมีความพอดี balance นะครับรถท่านถึงจะได้ออกมาสมบูรณ์นั่นเองครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปเร็วแล้วออกมาคุยโวนะไปอู่นี้ที่เก่งโอ้โหมันทำวันเดียวเอง ลูกน้องแค่ห้าคนเอง นะแล้วช่างใหญ่มันไม่ต้องทำแล้วมัน บ้านลูกน้องมาเก่งแล้วอายุยี่สิบกว่าเองลูกน้องอ่ะ นะแล้วเก่งมากเลยเข้าไวแล้วมันรื้อเกียร์รื้อเครื่องโอ้โหมันทำไวมากเลย บิลออกมาแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งแสนห้าโอ้แป๊บเดียวเองมันทำเงินแป๊บเดียวคลิกเดียว นั่นแหละครับ คลิปแบบนี้แหละครับหรือ การลง Facebook แบบนี้นะครับโคตรน่ากลัวนะ ก็เตือนไว้นิดนึงนะหวังว่าท่านคงไม่คิดติดลบนะครับอภิชัยออโต้นะครับนำสิ่งดีๆมาบอกท่านทุกวันนะเปิดเผยเผยแพร่นะ เพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ เอฟ ซี ของเราแล้วก็ลูกค้าของเราได้ประโยชน์จากการพูดของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสนอลูกค้านะเช็คราคาเสนอลูกค้า แล้วถ้าลูกค้าอนุมัติเราจะนำอะไหล่ใหม่มานั่งที่โต๊ะ ชี้แจงกันว่าตัวนี้หน้าที่ทำอะไร นะครับเหมือนที่ผมนั่งมาห้าหกร้อยคลิปแล้ว นะท่านจะได้ประโยชน์จากตัวนี้นะครับแน่นอนครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจอะไรก็ได้นะที่เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอู่อภิชัยออโต้นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ นะซ่อมตามความเป็นจริงนะครับท่านไหนที่อยู่ใกล้ลพบุรีครับ ลองมาใช้บริการเราได้ครับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม นะครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ